สวัสดีครับตอนนี้ครับกำลังอยู่กับรายการพูดจาภาษาเพี้ยนครับ
สวัสดีครับ พูดจาภาษาเพี้ยน
เรากำลังจะออกไปทำภารกิจครับ
ครับผม
โดยคนเพี้ยนๆครับ
อ่า
พูดจาแบบเพี้ยนๆครับ
ครับผม
อาชีพธรรมดา
แบบเพี้ยนเพี้ยนน่า
แบบเพี้ยนเพี้ยนๆมาดูครับว่าเราจะเพี้ยนได้ขนาดไหนครับ
ครับผม อ่า
งั้นไปชมกันเล
ไป
ย It's not right Thai radio wanna stay break forward Thai.
西巴拉拉，还是个保定大师沙发。
โซกะเดกะเดกะดะโอ้ยพูดภาษาอะไรเนี่ยน่ารำคาญว่ะรายงานข่าวได้แล้วเนี่ยท่านผู้ชมก็รออยู่
เอา เอาละ
เออ
งั้นรายงานข่าวเลย ข่าวอะไรว่ามา
พบกับข่าวนอกโลกดาวพลูโตไม่ได้โตเหมือนโต๊ะพูอย่างที่คิดไว้บอกตรง
โตภูที่ไหนจะโตเท่าดาวพลูโตไอ้บ้า
เอาไม่เชื่อมึงเอาหลายๆตัววางกันดิใหญ่กว่าไหมข่าวดาวเสาร์
อืม
วงแหวนดาวเสาร์เนี่ยนะยังสู้วงแหวนรอบนอกบ้านเรายังไม่ได้เลย
เฮ้ยทำไมอ่ะ
เฮ้ย
โอ้วงแหวนดาวเสาร์นี่ตั้งกี่วันนะกว่าจะเดินถึงนี่สี่สิบบาทถึงบางปะอิน
เออ ไอ้บ้าเอ้ย ใครจะเอารถไปขับวงแหวนดาวเสาร์มึงบ้าปะเนี่ย
เอาไม่รู้เห็นขึ้นไปถ่ายแล้วมันวิ่งกันใหญ่เลย
อ่ะ
ข่าวเทคโนโลยีของผมนวัตกรรมใหม่สำหรับผู้หญิง รู้ใช่ไหมเดี๋ยวนี้ผู้หญิงอ่ะประสบปัญหาเกลี่ยแป้งไม่ทั่วหน้า
เขาบอกว่าผู้หญิงอย่าหยุดสวย
ไม่ทั่วหน้า
ถ้าหยุดสวยกระเทยจะสวยกว่า
อ๋อ
อ๋อ
นี่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยแต่งหน้าผู้หญิง
ใช่นี่ของใหม่มากๆเลยนะ
คิดไปเอง
ของใหม่มากๆเลยอ่ะเนี่ย
อ่ามากๆเลย
นี่ใหม่แล้วเหรอเนี่ยดำขนาดนี้
เดี๋ยวผมทำให้ดู
เอาทำให้ดู อ่ะเดี๋ยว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 กลิ่นมันมันตุ่ๆอ่ะกลิ่นเหมือนถุงเท้าอะไรสักอย่างบองตรงเลยแสบจมูกฝุดๆพูดถึงนวัตกรรม
เออ
นี่มีนวัตกรรมใหม่เหมือนกัน
ครับ ครับ
อะไร
เครื่องคั้นน้ำส้ม นี่
อืม
กินนี่กิน
อื
เออเออกินไปนี่กินที่กินกว้าง
ม
ไม่ดูเลยไม่ดู
นี่สักทีสิเออ
พอละผมอยากรู้เนี่ยนักข่าว
อ่า
ต้องมี
ต้องมีอะไรครับผม
คอมมาวางไว้ แต่สคริปต์เนี่ยก็มีแต่มีคอม
มึงเอามาวางทำไม
เลยวันนี้เอาคอมมาด้วย
ยี่ห้ออะไรครับ
Pineapple Pineapple เจ้าของคือสตีฟ โจ๊ก
เฮ้ยยะ
นี่ไง นี่โดนกัดแหว่งไปครึ่งหนึ่งนี่ทำไอ้นี่ด้วย
โอ้โห ครับ
โทรศัพท์ Pineapple มี
อ่า
Pineapple ห้า เอส
ห้าเอส
ห้าเอส
อืมกล้องเนี่ยร้อยแปดอัน
กล้องนี่เยอะฝุดๆ
เยอะฟุดถ่ายทีนึงโทรเข้าเนี่ยเป็นไฟดิสโก้ดิสโก้เทคเลย
โอ้โห
โอ้โห
ติ้ว
เดินเข้า
นี้เลยเพี้ยนกันไปใหญ่แล้วเอางี้ดีกว่างั้นเราไปงานนี้ดีกว่า
อ่ะ ครับผม
งานสัปดาห์สากลแห่งการเขียนจดหมายประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหกชื่อตอนอะไรครับ
ครับผม
พูดจาภาษาเพี้ยน
มีวันที่เท่าไหร่
เจ็ดถึงสิบสาม ตุลาคม
ที่ไหนเอ่ย
จามจุรีสแควร์ครับผม
อ่าถ้าใครจะไปงานนี้แล้วดูคลิปนี้ครับ
ครับ
เรามีของรางวัลให้เป็นอะไรฮะ
กระปุกออมสินฟรี
จากไปรษณีย์ไทยครับแค่คุณไปที่ประชาสัมพันธ์ครับแล้วก็พูดคำนี้ครับ
คำว่า
ไปยะลามาระยองฉลวยขึ้นล่องระหว่างระยองยะลา โอเค
ครับผม
It's not a break, it's on a Thai like a break, a break.